ไลฟ์สดยังไงไม่ให้เครื่องช้าค้างกระตุกและหน่วงๆกับ 3 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ด้วยวิธีการไลฟ์สดบน TikTok แบบลื่นไหล ไปดูกันเลยครับ ขอก็เริ่มหนึ่งแชร์ก่อนเลยครับ ใครแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วก็ถึงทราบด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนและวิธีการกับ 3 ขั้นตอนที่คุณหนึ่งจะมาแนะนำพวกเราดังต่อไปนี้กันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องทำการเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตในก่อนไลฟ์ก่อนครับ ทุกครั้งเลยท่านผู้ชมต้องเช็คก่อนนะ แล้วก็มีแอปอะไรที่ไม่ใช่งานปัดทิ้งออกให้หมดเลยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แอปต่างๆเหล่านั้น มันแอบทำงานอยู่พื้นหลัง อย่างแรกเรามาปัดแอปทิ้งก่อนนะท่านผู้ชมนะ มีแอปอะไรก็ปัดให้หมดเลยนะครับ อะไรที่เปิดค้างไว้เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้สำคัญมาก พอปัดเสร็จปุ๊บทีนี้ให้เราไปทำการเช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ก่อนที่จะไปเช็คนะครับ คุณหนึ่งแนะนำให้ทุกคนปิดแล้วเปิดมือถือใหม่ขึ้นมาก่อนครับในที่นี้สมมุติว่าทุกคนปิดแล้วเปิดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนี้ให้ผู้ชมไปที่แอป TikTok ของเราครับ ก่อนทุกครั้งที่เราจะไลฟ์สดนะครับ ต้องทำตามคุณหนึ่งนะครับ ไปที่ TikTok กดไปที่ไลฟ์ครับ กดเหมือนตอนเวลาเราจะไลฟ์ปกตินี่แหละนะครับ อันนี้ไปที่การตั้งค่า ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้นไป มันจะมีคำว่าคุณภาพวิดีโอนะครับ ตรงนี้กดเข้าไป ปกติท่านผู้ชมเลือกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะแนะนำให้อยู่ที่ 720p นะครับ เป็นตามนี้นะ ซึ่งเป็นความละเอียดสูงสุด แต่ มีแต่ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เราต้องดูเราก่อนครับว่าเน็ตที่บ้านเราพร้อมหรือเปล่า ถ้าเน็ตไม่พร้อม เราจะใช้โหมดที่เขาแนะนำไม่ได้เลยนะครับ ต่อให้มันชัดแค่ไหนก็ตาม มันจะมีผลต่อเราคือมันจะกระตุกนั่นเองนะครับทีนี้ เราก็ไปเลือกในโหมดที่เขาแนะนำก่อนนะครับ และให้เราไปตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมเห็นมุมขวาไหม มันจะมีเลือกตรงนี้ครับ มันคือการเช็คว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้านเราพอไหม ถ้าของท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นมาแบบนี้โอเคใช้โหมดนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวหรือว่าต่ำมากๆเลยเนี่ยท่านผู้ชม อันนั้นน่ะคุณหนึ่งแนะนำให้เรากดกลับไปครับ แล้วท่านผู้ชมไปเลือกคุณภาพที่มันรองลงมานะครับ จนถึงล่างสุดไปเลยนะครับ เพื่ออะไรครับ คุณภาพไม่ดีก็จริง แต่ถ้าไลฟ์ของเราเนี่ยมีการลื่นไหล ไม่กระตุกไม่หน่วงเนี่ย คนดูเขาก็จะฟังเราแล้วก็จะกดซื้อสินค้าในตะกร้าเราแบบง่ายขึ้น แต่ถ้ามันกระตุกเนี่ยโอ้โหปัญหาเกิดเลยนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมเลือก ทีละอันนะครับ แล้วก็กด test ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ทีนี้ที่บ้านคุณหนึ่งเนี่ยสัญญาณเน็ตมันแรง ดังนั้นเนี่ยยิ่งเลือกต่ำก็ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าบ้านใครแรงอยู่แล้วเนี่ยเลือกตัวบนสุดเลยตามที่เขาแนะนำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเน็ตแต่ละที่แต่ละวันแต่ละเวลาด้วยนะท่านผู้ชมนะ ดังนั้นทุกครั้งให้มาเช็คก่อนครับ พอเช็คเสร็จปุ๊บ สมมุติว่าคุณหนึ่งได้ตัวนี้แล้วโอเค คุณภาพของคุณหนึ่งได้ก็ ออกไป ขั้นตอนที่ 2 เราจะต้องไปดูแหล่งกำเนิดไฟเราก่อนคำว่าแหล่งกำเนิดไฟคือไฟที่จะเลี้ยงในการไลฟ์สดของเราเนี่ยครับใช้ไฟอะไรท่านผู้ชม ปกติท่านผู้ชมใช้ไฟอะไร ใช้ไฟจากปลั๊กชาร์จ หรือว่า power bank ถ้าใครใช้ไฟจากปลั๊กชาร์จอยู่เลิกซะให้เปลี่ยนมาใช้ power bank แทน เพื่อให้ power bank นั้นน่ะเลี้ยงไฟเข้ามือถือเราอย่างสม่ำเสมอ แต่มีแต่ด้วยท่านผู้ชม แต่ก่อนทุกครั้งที่เราจะไลฟ์เนี่ยเราจะต้องเอามือถือเราเนี่ยครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปทำการเสียบกับปลั๊กชาร์จที่บ้านเราเนี่ยให้เต็มก่อนนะครับให้มือถือเราเนี่ยเต็ม 100% ก่อน พอมือถือเราเต็ม 100% แล้วเราค่อยใช้ power bank ซึ่งวิธีการเลือกซื้อ power bank ท่านผู้ชมดูตามนี้ power bank ที่ตอบโจทย์เหมาะสำหรับไลฟ์สดคือจะต้องเป็น power bank ที่มีพอร์ตสีดำๆแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมต้องมีพอร์ตสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มีพอร์ตสีแดงสีอะไรเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นพอร์ตที่มันช่วยชาร์จเร็วนะครับหรือเป็นแบบ fast charge นะครับเราจะไม่ใช้พอร์ตชาร์จเร็วแบบ fast charge เวลาขณะที่เราไลฟ์สด แต่เราใช้พอร์ตชาร์จเร็วเนี่ยเอาไว้เสียบชาร์จ กับมือถือเราหรือจะเสียบกับปลั๊กก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะเอาไว้ในกรณีที่เรายังไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะครับคือชาร์จให้มันเต็มร้อยก่อนพอชาร์จเต็มร้อยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยให้เราเสียบชาร์จแบบช้าๆไอ้พอร์ตสีดำตัวเนี้ยท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมเนี่ยมันจะจ่ายไฟกำลังวัตต์ต่ำๆนะครับแล้วมันจะค่อยๆจ่ายเข้าไปทำไมถึงแนะนำให้ใช้ power bank อย่างแรกป้องกันไฟตกไฟเกินขณะที่เราไลฟ์สดอยู่เกิดวันดีคืนดีในหมู่บ้านของเราหรือบ้านของเราเนี่ยมีใครทำไฟดับหรือไฟตกขึ้นมาหรือการไฟฟ้าเข้ามาตัดไฟพอดีเนี่ยอันนั้นน่ะท่านผู้ชมจะได้ไลฟ์ต่อไปได้เพราะเราใช้กับ power bank อยู่แล้วนะครับใช้เจ้าตัวพอร์ตสีดำเนี่ยมาเสียบชาร์จไปไลฟ์ไปได้เลยนะครับ อันนี้มาดูในขั้นตอนที่ 3 กันบ้างขั้นตอนที่ 3 ครับ บางคนเนี่ยไลฟ์เกิน2ชั่วโมงขึ้นไปนะครับใครที่ไลฟ์เกิน2ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเราต้องมีตัวช่วยพิเศษนอกเหนือจาก อุปกรณ์ power bank แล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งตัวครับ ก็คือเจ้าตัวพัดลมระบายความร้อนท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยพัดลมระบายความร้อนเนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ไลฟ์สดเกิน2ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเพราะมือถือเราเนี่ยในระหว่างที่มันไลฟ์สดอยู่เนี่ยความร้อนมันเกิดขึ้นเยอะถ้าความร้อนเกิดขึ้นเยอะเนี่ยปัญหาคือ จะกระตุกค้างช้าแล้วหน่วงนะครับแล้วเดี๋ยวคนดูจะหายไปนะครับดังนั้นวิธีคุณหนึ่งมีพัดลมระบายความร้อนมาแนะนำให้ท่านผู้ชมอยู่2ตัวนะครับซึ่งตัวนี้ราคาเบาสบาย กระเป๋าเลยนะครับตัวนี้คุณหนึ่งว่ามันเหมาะกับ คนที่สายไลฟ์สดเพราะว่ามันมีตัวนี้ด้วยครับมันเป็นคลิปหนีบนะครับแล้วก็มีตัวที่ ขันเกลียวขาตั้งกล้องมือถือของเราได้นะครับเวลาใช้งานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ท่านผู้ชมเวลาใช้งานนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้ดูนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยหนีบอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมต้องเอาไฟป้อนเข้าไปด้วยนะครับจ่ายไฟเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ไฟที่ป้อนเข้าไปเนี่ยแค่20 วัตต์ก็พอแล้วนะครับเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ต่อเกลียวใช้ในการไลฟ์สดได้เลยนะครับระบายความร้อนได้ดีราคาเบาๆครับตัวนี้แต่ถ้าใครมีงบหน่อยเอาตัวนี้ไปใช้ได้นะครับตัวนี้เป็น MagSafe นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามือถือท่านใดไม่เป็น MagSafe เนี่ยก็สามารถเอาในเนี้ยในกล่องเราจะมีตัวแผ่นสติกเกอร์แปะที่มือถือเราพอแปะเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมสามารถที่จะมาแปะอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งตัวที่สะดวกเช่นกันนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็จัดได้เลยทั้ง2ตัวนี้คุณหนึ่งใช้มาทั้งหมดแล้วถือว่าโอเคที่สุดนะครับมันต่างกันที่ราคาก็คือเป็น MagSafe กับเป็นตัวหนีบนะครับก็เลือกใช้ให้เหมาะสมที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับเอา3ขั้นตอนนี้ไปใช้งานกันได้เลยนะท่านผู้ชมนะขั้นตอนที่1เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตครับขั้นตอนที่2ครับเราจะไม่เสียบปลั๊กชาร์จในค่ะไลฟ์สดกับที่บ้านของเราให้เราเสียบผ่าน power bank และ power bank ที่แนะนำก็คือแนะนำให้เอา power bank ที่มันมีพอร์ตสีดำนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่3ครับหาพัดลมระบายความร้อนเอามาเป็นตัวช่วยถ้าเกิดว่าใครไลฟ์สดเกิน2ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเอา3ขั้นตอน3วิธีที่คุณหนึ่งเอามาแนะนำไปใช้กันส่วนใครอยากได้ power bank พัดลมที่คุณหนึ่งเอามาแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างเดี๋ยวคุณหนึ่งจะจัดใส่ตะกร้าเอาไว้ให้นะครับถ้าเกิดว่าใครมองไม่เห็นตะกร้าก็กดไปที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยตัดไปครับในวิธีต่างๆเหล่านี้คือวิธีที่คุณหนึ่งนำมาใช้ในการไลฟ์สดแบบชัดเจนไม่กระตุกไม่หน่วงนะครับ เอาไปใช้กันได้เลยนะครับใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ขึ้นหนึ่งด้วยนะครับนี่คือช่อง3เสียงสอนดีใครอยากรู้วิธีการขายของบนออนไลน์โดยเฉพาะบน TikTok ตอนนี้ในปีนี้คุณหนึ่งจะเน้นสอนเกี่ยวกับหาเงินหารายได้บนออนไลน์แบบถูกต้องถูกวิธีและยั่งยืนกดติดตามไว้ได้เลยนะครับนี่คือช่อง3เสียงสอนดีที่คุณหนึ่งมาแนะนำให้พวกเรากดติดตามไว้ได้เลยนะครับ